สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่มีงานจ้า กลับบ้านกันพี่น้อง กลับบ้านไปหาเด็กน้อย งานบ่มี 2-3 มื้อพุ้นละจ้า กลับบ้านมาหาเด็กน้อย คิดฮอดเด็กน้อยจ้าพี่น้อง
จะรอนี่
เด็กน้อยสองคนนี่แหละพี่น้อง นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นรถแล่นนำรถแล้วพี่น้อง
ขึ้นรถ
เห็นรถแล้ว เห็นรถแล้ว แล่นนำแล้ว คิดฮอดหลายหลายจ้า หมาปุ๊บทั้งคนทั้งหมาพี่น้อง เอ้า <laughs> ม่วนกันอุ้ยปุ้ย อันนี้หลานชายจ้า หลานชายผู้ขี้ดื้อขี้มึนพี่น้อง เอาละ ติดหลาย คิดฮอดแฮง หมาตัวนี้ก็เลี้ยงอยู่บ้านแล้วพี่น้อง นะ คิดฮอดหลายจ้า ทั้งหมาทั้งคน คนก็คิดฮอดหมา หมาก็คิดฮอดคนจ้า
จ้า ไปใส่อะไรอีกอะ
หมาบ้านก็มีความสุขหลายพี่น้อง หมาก็ดีใจเพราะหมาจ้า หมาก็ดีใจเพราะหมา คนก็ดีใจเพราะคนจ้า
นั่นนี่แล้วนอนกับเพื่อนนะ เพื่อนให้น้องบ่นอนเลย
พอไปแม่
ตื่นเช้าไปเนี่ย โอ้ย บ่อยากมันเลยตื่นเช้า
พี่น้อง หมาก็ซื้อปิ้งไก่ ปิ้งไก่อยู่บ้านนี่ล่ะจ้า ปิ้งไก่ประจำ เจ้าประจำจ้า เจ้านี้แซ่บแซ่บพี่น้อง ปิ้งโครงไก่ ยายก็แกงหน่อไม้ให้กินจ้า แกงหน่อไม้มาแต่นาพี่น้อง งามงามหน่อไม้ ยายแกงหน่อไม้ไว้ท่า ยายแกงหน่อไม้ไว้ท่าลูกท่าหลานพี่น้อง แซ่บแซ่บ
เอง
ฝากกดไลค์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจจ้า พาหมาไปฉีดยาก่อนพี่น้อง ฉีดยาคุมพี่น้อง เจ้าของสิพาหมาไปฉีดยาแล้วพี่น้อง ฉีดยาคุมไว้จ้า แต่ตัวเดียวก็ยากแล้วพี่น้อง ถ้าปล่อยให้มีอีกนะ โอ้ย ม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจจ้า บ๊ายบาย